พี่คนขับรถตุ๊กๆที่เชียงใหม่ผมเข้าใจว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวพี่เยอะแล้ว แต่พี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะ คุณผู้ชมครับนี่คือจุดเดิมเนี่ยเป็นขาวแดงยาวไปนะ
อืม
คือตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะแหละพี่ๆตุ๊กๆบอกว่าที่จอดรอผู้โดยสารน้อยเหลือเกินทำยังไงเดีย หุ้นกันไปซื้อสีคุณวราพร มาทาจากสีขาวแดงที่ห้ามจอดให้เป็นขาวเหลืองคือผ่อนผัน
อ้าว ทาเองเลยเหรอ
ทาเองเลยครับ
โอ
เนี่ย้ครับกลางกลางร่มทากันทากัน
ค่ะ อืม
โอ้โหนี่คือแถวข่วงประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ครับผู้หญิงสองคนนะครับเอาสีเหลืองกระป๋องนะมาทาทับบริเวณนะครับจุดห้ามจอดขาวแดง
โอ้
พอเจ้าหน้าที่เทศกิจไปตรวจสอบนะครับพบว่ามีการเอาสีเหลืองไปทาทับส่วนที่เป็นสีแดงอย่างชัดเจนถามพี่ผู้หญิงทั้งสองคนกับผู้ชายอีกคนก็ยอมรับว่าเออพวกเขาทาจริงๆแหละเพราะว่าพวกเขาได้ขับตุ๊กๆใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตั้งใจจะทำมานานแล้วด้วยโอ้โห
อื้อฮืออืม
แต่เพิ่งจะตัดสินใจลงขันกันซื้อสีมาทาเมื่อวานนี้
จัดทางเรียบร้อย
เพื่อไม่ให้เสียค่าปรับเวลาเอารถไปจอดรอผู้โดยสาร
โอ
เพราะว่าจุดเนี้ยมันจอดได้สามคันนะน้องเข้าใจไหมแต่รถมันมีมากกว่านั้นมันจอดกันไม่ได้อะน้อง
้ ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าเป็นจุดขาวเหลืองเป็นจุดผ่อนผันจะไม่เสียตังค์ไง
โอ้
สุดท้ายเดี๋ยวพี่ได้เสียตังค์ลองฟังคนขับรถตุ๊กๆหน่อยฮะ
ค่ะ
ก็บ่อยากจ่ายหลายต่ออย่างของเขาที่หาเจ้ากินข้าวกับมดทุกคนหรอกอย่างเงี้ย ออกรถวันวันหนึ่งได้ก็ได้ก็ได้มันก็เขาก็ต้องจ่ายให้โรงแรมตัวแล้วเขามาจ่ายส่วนมันก็ไม่ได้อยู่ดีมันก็ แล้วเขาก็เลยแบบ ลักขาเอานะกะโอ้บอกปกติอะเนาะโอ้กันตรงๆเนี่ย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจก็มาอธิบายให้พี่ๆเขาเข้าใจว่าอันนี้ผิดกฎหมายนะเปรียบเทียบปรับ
อืม
ห้าพัน บาทเนี่ยก็หาขีดเขียนพ่นสีตามพรบรักษาความสะอาดครับ
ค่ะ อืม
ล่าสุดวันนี้กลุ่มคนขับรถตุ๊กๆครับก็เอาสีเหลืองมาทาทับสีแดงคืนให้แล้วนะฮะ
เอาสีแดงมาทาทับสีเหลือง
เออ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 ใช่ใช่เอาสีแดงมาทาทับสีเหลืองคืนให้แล้วนะครับแล้วตัวแทนของคนขับรถตุ๊กๆนะครับก็ยอมรับกับสิ่งที่ทำลงไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสียค่าปรับอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ย้ำว่านะฮะคืออยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่ะจัดสรรพื้นที่จอดรถให้หน่อยได้ไหมอ่ะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวครับ
อืม ค่ะ อา ฝากเทศบาล ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยดูหน่อยนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ
นะ ครับ
แต่ไปทาเองไม่ได้นะคุณผู้ชมคะ
อืม ไม่ได้ไม่ได้